นี่นี่อะไรเนี่ยอืม บุดดมลม นี่อะไรเนี่ย มัน มันขึ้นไปจะเกิดอะไรขึ้นปะ โอเคสามสองหนึ่ง ปากเอ้ยเฮ้ยติดเฮ้ย help me help me โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะมาจับปลากันนะครับซึ่งเอ่อ ปลามันอยู่ในเนี้ย เราจะทำการเดินอ้อมแล้วก็เฮ้ยเอ้ย โอ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
ช่วยกูด้วย
ฮะช่วยอะไร
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ฮะช่วยอะไรวะเออมีคนตอบอ่ะเฮ้ย
เฮ้ ย เฮ้ยโอ้ ย โอ้ยกูออกมาได้แล้วอืมในรูนี้ทำไมได้ยินกลิ่นนกแถวๆนี้ว่าเดี๋ยวดูนี่เหรอ อืมดมดมอืม อะไรวะยุ่งยากจังปึ๊บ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 โอ้ยเฮ้ย นี่คือน้ำคลอง เย็นไหมโอ้โหเย็นเย็นโอ้ยเย็นเลยอ้าวโอ้โอ้ my god โอ้ยเปียกเลยกู เฮ้ย สวัสดีจ้าน้องป้าหวัดดีหวัดดี ทำอะไรเหรอเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ว้า
วิปลาโลมาหวัดดีเข้ามาใกล้ๆเขาหน่อยดิอุ๊ยเฮ้ยไอหัวเขาเล่นอะไรเนี่ย จับกินซะเลยเนี่ย ฮะเอ๊ะอะไรโอ๊ย
อืม
เอาอีกแยะยังเป็นคนหน้าเลยเออ เออ อะไร
เออโอ้ยโอ้ยนี่ก็ เราจะทำการขึ้นไปบนนาฬิกา เออมีอะไรบ้างอะก็ไม่มีอะไรนี่หว่านี่เราขึ้นมา โอ้ยโอ้ยนี่วิ่ง
เออง่วงจริงจริงโอ้เปียโนนี่สนุกจังเลยอึ๊บ อึ๊บ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะ
เฮ้ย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  help me เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แสงไฟ เฮ้ยเฮ้ยฮึบเฮ้ยสไปเดอร์แมนฮึบไอ้เจ้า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  เฮ้ย ไม่สุดเหรอ ไปไหน เจ้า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  โอ้ โอ้แหวะ
หวัดดีเจ้าหนูแฮมสเตอร์เจ้าอยากเล่นน้ำไหม
อ่ะสวัสดี ไม่เขาไม่อยากเล่นอ่ะ
ไม่อยากเล่นเหรอ
อ่ะ
มาเดี๋ยวข้าส่งเขาให้นี่ไง
เฮ้ยบอกว่าบอกว่าไม่อยากเล่นไง ไอ้คือยิ่งยากอยู่
ใจเย็นนะใจเย็น
เออเออใจเย็นได้ไงเรา
ใจเย็น
เออเอาขึ้นขึ้นเอ้ย
เออ
อืม อืมอืม
จ้อง
จะสวัสดี
สวัสดีคุณหมี นี่เลย
เฮ้ย ไม่ตีนะกู
สวัสดี อ่ะฮะ
อืมฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ยอะไร เออโอ้ยอะไรวิ่งอะไรวิ่งผ่านเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนมานี่โอ้ยว้าย
สวัสดีอาจัก อาจับอาจับ
เท่ไหมล่ะ
เออเออเดินสองขาเออเทพไหมล่ะ กัดกัดข้อมันไส้เฮ้ยลูกตาม ฮึบฮึบเฮ้ยสปินสปินเฮ้ยไททันไททันไททัน
เอ้ยไอ้ไอ้ใครมาซ่อนกูไว้นี่วะ
อืมไอ้น้ำ
อืมอะไรวะ
ว้ายว้ายมันขยับจะโอ้ยกูจะทำความแรงหน่อยเถอะเฮ้ยผมรู้สึก แอบถ่ายเอง
อืม อืมก็มันจะออกมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต้องกลัวด้วยเนี่ย เอ้ยอย่ามานี่เถอะขอร้อง
อย่าเฮ้ย
มานี่อย่าพึ่งสิ
เฮ้ย
อย่าพึ่งหนีไปไหนมาอยู่กับมาเล่นกับเขาก่อน
<laughs>
เอ้ย มาเล่นกับเขาก่อนสิ เฮ้ย เฮ้ยเด้งหนึ่งหนึ่งสนุก
เออโอ้มันช่างสบายตัวเหลือเกินเออ โอ้ย โอ้ย เออเออ เออเออโอ้สบายเหลือเกิน เออเออมาถ่ายได้ไหมอ่ะ เออมีอะไรแปลกอะไรถ่ายทำไมอ่ะก็ความสบายนี่มันผิดตรงไหนอ่ะ อืม อะไรไม่รู้วะเฮ้ย เฮ้ยน่ากินว่ะแต่เสียใจด้วยฉันชอบที่นวดตัวอย่างนี้อ๋ออ๋อสบาย
กลับบ้าน กลับบ้าน เออ โอ้โอ้โอ้ เออ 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 เอออยู่ในก็ได้ ไง
อืม แล้วไงดีเนี่ย เออขึ้นไปน่าจะดีกว่านะโอเคสามสองหนึ่ง เฮ้ยจบ
เว้ยเออ เออ
อืม กูถ่ายอะไรอ่ะ อืม ถ่ายอะไรวะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วย เฮ้ย อืมเราก็ต้องทำการย่องเออเออเฮ้ยใกล้จะเห็นแล้ว ฮึบปุ๊บขยับไปนิด เฮ้ย ใกล้เห็นแล้ว ใกล้เห็นแล้ว เออ ใกล้เห็นแล้วเออโอ้ยแม่งกลัวเมียสาวแถวนี้ป่ะเออ เออ อืม เอาเลยเนอะ อืมอืมอืม
เหมียว
ขอบคุณที่ติดตามชมมาถึงณบัดนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจหรือ subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมผู้ร่วมภาคกับผมก็คือคุณ RedTvGamer นั่นเองนะครับตบมือตบมือแปะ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 อ่ะแล้วอย่าลืมไปติดตามเพจเพจของผมด้วยนะครับเพจของผมก็ชื่อไอเกียมิโคโตะเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีอีกเพจหนึ่งนะครับชื่อรับ request ทั้งหมดนะ ซึ่งเป็นเกมอะไรก็ได้นะให้รับวาดรูปหรืออะไรก็ได้นะ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย